บ้า
สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม lucky shishi นะฮะวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้จะมาเล่นหรือว่าสนุกสนานเฮฮาอะไรนะครับผมจะมาแนวทางการนิดนึงนะครับก็คือว่าผมจะมาประกาศรับสมัครคนเข้าคลับนะครับผมก็ตอนเนี้ยผมสร้างคลับเป็นของตัวเองแล้วนะฮะชื่อคลับว่า ShabuShiShi นะครับซึ่งจริงๆผมก็สร้างมาได้อาทิตย์กว่าๆแล้วแหละนะครับแต่ว่าไม่ได้มาประกาศหรือว่าอะไรสักทีหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะฮะมาประกาศรับคนเข้าคลับนะครับตอนนี้คลับของผมมีแค่14คนเท่านั้นนะครับผม ก็ จะรับเพิ่มจนกว่าจะเต็มนะครับก็16คนเนาะเป็น30นะครับหรือถ้าผมมีเพชรเนี่ยผมก็จะเปิด สมาชิกเพิ่มขึ้นไปอีกจนกว่ามันจะเต็มนั่นแหละนะครับก็คือรับไปเรื่อยๆจนคลับจะเต็มนะสำหรับใครที่อยากจะเข้าคลับของผมนะครับผมก็มีเงื่อนไขอยู่เหมือนกัน โดยเงื่อนไขที่ผมจะรับเข้าคลับเนี่ยจะมีอยู่แค่4ข้อด้วยกันนะครับอันนี้คือเงื่อนไขนะส่วนวิธีการขอเข้าเนี่ยมันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวดูเงื่อนไขก่อนเนาะเงื่อนไขนะครับข้อแรกทุกคนนะครับที่อยู่ในคลับผมเนี่ยต้องทำค่า Active ให้ถึง100ทุกวันนะครับค่า Active หรือว่าแต้มรายสัปดาห์ตรงนี้นะครับผมก็สามารถเก็บได้โดยการเล่นกับเพื่อนๆในคลับนะครับหรือไปเล่นกับคนอื่นก็ได้แต่ถ้าเล่นกับคนอื่นเนี่ยแต้มมันจะขึ้นช้าหน่อยนะครับ ก็เก็บแต้มนะครับในวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถเก็บได้สูงสุด130 แต้มนะครับผมซึ่งคลับของผมเนี่ยมีเงื่อนไขคือต้องทำให้ได้100แต้มทุกวันนะครับใครทำไม่ได้เนี่ยผมก็อาจจะบินนะถ้าเกิดว่าเข้ามาอยู่แล้วนะฮะต่อมาข้อที่2นะครับผมต้องลงวอลคลับให้ครบทุกครั้งนะครับถ้าเกิดว่าติดธุระหรือลงไม่ได้จริงๆเนี่ยต้องแจ้งผมก่อนนะครับถ้าเกิดว่าไม่แจ้งผมแล้วไม่ได้ลงวอลคลับเนี่ยผมก็บินเหมือนกันนะครับผมก็คือเตะออกจากคลับนะซึ่งวอลคลับเนี่ยมันก็จะมีเปิดให้เล่นทุกวันเสาร์นะครับโดยจะให้เราเข้าไปลงแข่ง10รอบต่อ1วอลคลับ1ครั้งนะครับผม ต่อมาข้อที่3นะครับต้องเข้ากลุ่มแชทใน Facebook ทุกคนนะครับใครที่ไม่เข้ากลุ่มแชทหรือแบบไม่อยากเปิดเผย Facebook อะไรอย่างนี้ผมไม่รับนะครับคุณต้องเข้ากลุ่มแชทใน Facebook ที่ผมตั้งไว้เนี่ยต้องเข้าได้นะครับผมถึงจะรับเข้ามาเนาะเพราะว่าช่องทางการติดต่อสื่อสารกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับคนที่จะอยู่คลับกับคนอื่นนะ มันก็ต้องมีติดต่อกันแบบบอกนู่นบอกนี่นะฮะถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้ามาติดตามข่าวสารอะไรเลยเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะกับคลับของผมนะครับต่อมาข้อที่4ก็คือ ห้าม toxic หรือว่าใช้คำหยาบคายก่อกวนหรือดูถูกคนอื่นในเกมเวลาที่ไปเล่นแข่งขันใดๆก็ตามนะครับถ้าผมเห็นคนในคลับของผมนะครับจะเป็นใครก็ตามไปพิมพ์ดูถูกไปพิมพ์เหยียดคนอื่นเวลาที่เล่นชนะเขาแล้วอะไรแบบเนี้ยถ้าผมเห็นหรือมีคนมาแจ้งเนี่ยผมจะเตะออกจากคลับทันทีนะครับโดยไม่แจ้งไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับผมอันนี้ก็คือเงื่อนไข4ข้อนะครับมีแค่นี้แหละ4ข้อง่ายๆนะแต่ว่าก็ต้องทำให้ได้ด้วยนะทีนี้มาดูวิธีการขอเข้าคลับของผมกันบ้างนะครับซึ่งผมก็มีรูปแบบที่จะให้ทำอยู่นะอันนี้ก็เป็นน้องนะครับน้องในคลับของผมเองที่ทำเป็นตัวอย่างมาให้ว่าต้องทำยังไงนะครับผมโอเคครับทุกคนคือที่ผมกำลังพูดอยู่ตอนนี้คือผมมาอัดแทรกที่หลังนะฮะคือผมลืมพูดไปไงผมอัดไปจบคลิปแล้วรอบนึงเพิ่งนึกได้นะครับก็เลยมาอัดเสียงเพิ่มแล้วก็เอามาตัดต่อแทรกเข้าในช่วงนี้นะครับผมก็คือว่าวิธีการสมัครขอเข้าเนี่ยก่อนที่จะทำในขั้นตอนที่ผมจะพูดไปในช่วงหลังๆนะครับก็คือให้กดขอเข้าคลับผมมาก่อนนะครับซึ่งคลับผมชื่ออะไรอย่างเงี้ยหาเอาเองนะครับผมจะไม่ดึงใครทั้งนั้นนะครับผมจะไม่เป็นคนดึงเป็นคนแอดใดๆทั้งสิ้นถ้าใครอยากเข้าต้องขอมาเองนะครับหาเอาเองหาไม่เจอไม่รู้ชื่อหาเอาเองผมจะไม่บอกทั้งสิ้นแล้วก็กดขอเข้าคลับผมมานะครับกดขอมาซึ่งหลังจากที่กดขอเข้ามาแล้วเนี่ยก็ไปทำตามขั้นตอนที่จะได้ฟังในต่อไปนี้นะครับโอเคผม อย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าใครอยากจะ มาขอเข้าคลับของผมนะครับให้ส่งข้อความมาที่แฟนเพจของผมนะครับต้องเป็นแฟนเพจเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องเป็นข้อความนะห้ามพิมพ์ในแฟนเพจที่มันเป็นหน้ากระดานของเพจนะครับต้องส่งมาทางข้อความของเพจเท่านั้นแล้วจะส่งอะไรมาบ้างล่ะอย่างแรกเลยนะครับก็พิมพ์มานะครับว่าขอเข้าคลับครับนะครับหรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ขอเข้าคลับค่ะก็ได้ ตามเพศสภาพของตัวเองนั่นแหละนะครับจากนั้นนะครับให้พิมพ์ชื่อในเกมนะฮะแล้วก็พิมพ์ชื่อเล่นนะครับผมบอกอายุด้วยแล้วก็บอกจังหวัดนะครับอันนี้คือตัวอย่างแต่ว่าคืออันนี้คือผมเพิ่งนึกได้นะครับตอนที่บอกให้น้องมาทำเนี่ยผมนึกได้แค่นี้แต่ตอนนี้ผมอยากให้เพิ่มเข้าไปอีกนะครับก็คือให้บอกด้วยนะครับว่าตอนนี้อยู่แรงอะไรแล้วก็เลเวลเท่าไหร่นะครับผมเพิ่มเข้ามาอีก2ข้อนะ พิมพ์มา7อย่างนะครับแล้วก็ส่งเข้ามาหาผมในข้อความทางแฟนเพจ Facebook นะครับผมแล้วก็หลังจากที่พิมพ์เข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ส่งคลิปนะครับการเล่นด่าน City 11 มาให้ผมด้วยนะครับผมนี่เลยคลิปเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฮะ เป็นคลิปวิดีโอการเล่นด่าน City 11 ของเพื่อนๆนะครับอย่าไปเอาคลิปของคนอื่นมานะต้องเล่นเองนะครับแล้วก็อัดเองด้วยนะครับผม ซึ่งคลิปเนี่ยถ้าเกิดว่าสามารถอัพขึ้น Google Drive แล้วส่งเป็นลิงก์มาให้ผมได้เนี่ยจะดีมากนะครับเพราะว่าถ้าอัพขึ้น Google Drive เนี่ยมันจะได้คุณภาพของคลิปที่ค่อนข้างคมชัดนะครับผมก็จะได้ดูง่ายๆหน่อยแต่ว่าถ้ามาอัพใส่ในFacebook แบบเนี้ยนะฮะภาพมันจะแตกๆนะครับผมเหมือนตัวอย่างอันเนี้ย คือ Facebook มันลดคุณภาพของไฟล์ลงนะครับ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่มันค่อนข้างดูยากนะครับผมแต่ถ้าใครอัพขึ้น Google Drive ไม่เป็นจริงๆเนี่ยก็ส่งมาในข้อความตามปกตินี่แหละนะครับก็ไม่ว่ากันนะซึ่งในข้อความเนี่ยมันจำกัดขนาดของวิดีโออยู่ที่ 25 MB นะครับ ใครที่อัดมาแล้วได้ไฟล์ขนาดใหญ่เนี่ยก็อาจจะต้องไปแปลงไฟล์หรือไปหั่นคลิปนะครับผมให้มันได้ต่ำกว่า 25 MB นะมันถึงจะสามารถส่งเข้ามาในกล่องข้อความได้นะครับผมซึ่งถ้าจะแบ่งออกมาเป็น2คลิปก็ไม่ว่ากันนะครับเหมือนน้องคนนี้ที่เขาขอมาว่าเนี่ยขอตัดเป็น2คลิปนะแบบนี้นะครับคือคลิปแรกเป็นรอบแรกนะครับผมคลิป2เป็นรอบที่2อย่างเงี้ยเพราะว่าด่านหนึ่งมันก็มี2รอบเนาะด่าน City 11 ก็แบ่งคลิปมาก็ได้นะครับไฟล์ในวิดีโอเนี่ยมันจะได้แบบว่า ยังไงมันจะได้เล็กลงนะมันก็จะได้ส่งมาทางข้อความได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าจะให้ดีก็อัพขึ้น Google Drive นะครับผมแล้วส่งเป็นลิงก์มาให้ผมเดี๋ยวผมกดเข้าไปดูเอาเองนะก็แค่นี้นะครับที่ต้องส่งมาเนาะทวนกันอีกรอบนะครับถ้าเกิดว่าอยาก ขอเข้าคลับผมเนี่ยให้พิมพ์มาตามนี้นะครับพิมพ์มาว่าขอเข้าคลับนะครับพิมพ์ชื่อในเกมพิมพ์ชื่อเล่นพิมพ์อายุพิมพ์จังหวัดพิมพ์ rank ณปัจจุบันแล้วก็พิมพ์เลเวลณปัจจุบันนะครับจากนั้นก็ส่งคลิปที่เล่นด่าน City 11 มาให้ผมด้วยนะครับผม อันนี้ก็คือทำแค่นี้แหละส่งมาในแฟนเพจ Facebook ทีนี้ผมก็จะทำการตรวจนะครับว่า คนไหนที่โอเคผมอยากจะรับเข้าคลับผมก็จะเลือกเอานะครับซึ่งผมก็คาดเดาว่านะครับจะมีหลายๆคนที่ขอเข้ามาดังนั้นคนที่ทำมาแล้วแต่ไม่ได้เข้าก็อย่าว่าผมนะเพราะว่ามันเข้าได้แค่30คนนะครับผมก็ต้องเลือกคนที่ผมอยากจะรับเข้านะฮะคนที่อยากเข้าคลับผมจริงๆหรือคนที่เหมาะสมจริงๆอะไรแบบเนี้ยนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผมคนเดียวล้วนๆนะครับไม่มีคนอื่นมาช่วยตัดสินใดๆทั้งสิ้นใครได้เข้าก็คือผมอยากให้เข้าเองดังนั้นถึงแม้ว่าน้องๆหรือพี่ๆจะสมัครเข้ามาแต่ก็อาจจะไม่ได้เข้านะครับต้องเสี่ยงดวงเอาอีกทีนึงว่าผมจะรับไหมน้องๆหรือพี่ๆก็แค่ส่งมานะครับตามที่ผมบอกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลือกเองนะครับผม และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทีแรกนะผมอยากให้ ทุกคนส่งหลักฐานการกดไลค์เพจแล้วก็แชร์คลิปมาให้ด้วยนะครับเนี่ย แบบเนี้ยนะครับ เป็น กดไลค์เพจผมแล้วก็ส่งหลักฐานมาแล้วก็แชร์คลิปในช่องผมนะครับคลิปไหนก็ได้อย่างน้อย1คลิปนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคลิปที่ผมกำลังพูดอยู่ตอนนี้นะครับคลิปไหนก็ได้อะในช่องของผมสัก1คลิปนะครับแชร์ไปที่ Facebook แล้วก็แคปมาให้ผมดูอะไรแบบเนี้ย ที่แรกผมตั้งใจจะให้ทำแบบนี้ด้วยแต่ว่าคิดไปคิดมามันก็แปลกๆเนาะผมก็เลย ไม่เอาดีกว่าแต่นะครับแต่ถ้าน้องๆหรือพี่ๆคนไหนอยากจะทำนะฮะก็จะดีมากผมก็จะขอบคุณมากแต่อันนี้ไม่ได้บังคับนะฮะไม่ได้บังคับให้ทำนะสำหรับ2อันนี้แต่ถ้าใครอยากทำจริงๆก็ส่งมาได้นะครับแบบว่าไปกดไลค์แฟนเพจของผมนะครับแล้วก็แคปภาพมาเนี่ยฮะบอกว่านี่ผมกดไลค์แฟนเพจพี่แล้วนะครับแล้วก็แชร์ คลิปในช่องของผมนะครับแล้วก็แคปมาให้ดูด้วยว่าเนี่ยผมก็แชร์คลิปของพี่แล้วนะแบบนี้นะครับนี่นะฮะเหมือนของน้องคนนี้ก็แชร์คลิปเหมือนกันนะครับผมแล้วก็กดไลค์แฟนเพจประมาณนี้ซึ่งถ้าใครอยากทำ2อันนี้ด้วยเนี่ยก็จะดีมากนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็มันก็มีผลนิดนึงมีคะแนนนิดนึงที่ผมอาจจะรับเข้าคลับนะครับผมแต่ผมก็ไม่ได้บังคับนะแล้วก็มันไม่ได้เป็นผลอะไรมากมายคือบางคนต่อให้แชร์คลิปผมเป็น 10-20 คลิปแล้วแคปหลักฐานมาให้ดูเนี่ยผมก็อาจจะไม่รับอยู่ดีนะฮะคือ2ข้อเนี่ยเป็นคะแนนแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับนิดเดียวที่ผมอาจจะรับเข้าแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับผมใครอยากทำก็ทำใครไม่อยากทำก็ไม่ได้บังคับนะครับแต่ว่าหลักๆเลยที่ต้องทำให้ครบเนี่ยคือ7หัวข้อที่ผมได้บอกไปคือพิมพ์พวกนี้นะครับพิมพ์พวกนี้แล้วก็ส่งคลิปการเล่นด่าน City 11 มาให้ผมดูแค่นี้ก็พอแล้วนะครับก็มีแค่นี้นะครับสำหรับเงื่อนไขและก็วิธีการขอเข้าคลับของผมนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆหรือน้องๆคนไหนก็ตามที่อยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของแก๊งชาบูนะฮะก็ สามารถสมัครกันเข้ามาได้เลยนะครับทุกคนเลยนะฮะโอเคฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมไปละ
ขอบคุณครับ บายบาย